อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้านบนก็จะเป็นที่ชมวิวก็จะมีสนามเด็กเล่นตู้กด ATM เอามาทำไมไม่รู้ก็ที่นั่งเล่น ที่กระโดด ก็รถบ้านล้าง บ้านล้าง นี่ชมวิว ไม่มีพระอาทิตย์เลยพระอาทิตย์อยู่ข้างบน ต่อมาก็คอนโดแมวคอนโดแฮมแล้วก็ กล่องแมว ชิงช้าแล้วก็เก้าอี้แมวแล้วก็ ที่พรมเช็ดเท้าอาบน้ำคนอาบน้ำสัตว์ แล้วก็อาหารแมวเพียบอันนี้เป็นขนม นี้ที่วางของรูปภาพ ที่นอนเหมือนกัน คุณนกเพนกวินกับคุณปิกาจูจะเป็นโคมไฟเรืองแสง ที่นั่งตรงนี้เอาไว้นั่งเล่นสำหรับแมว ตรงนี้ก็จะเป็น ที่อาบน้ำแคปซูล ลูกบอล ปูผ้าแล้วก็ให้โพนี่ของน้องฟัตเตอร์ชายมานอน โซฟา รีโมทแอร์ดอกกุหลาบทีวีแล้วก็ ชั้น ก็ตู้เก็บพระแล้วก็กระเป๋า แล้วก็ที่แช่น้ำเป็นสระน้ำแล้วก็ ซุปมะเขือเทศ แล้วก็มีเค้กสตรอเบอรี่ แล้วก็อาหาร เป๊ปซี่ คอนโดแมวแบบมีปลาอยู่ข้างล่าง ดี เอาไว้เป็น ที่เรืองแสงให้กับแมว ห้องของพี่เนสโกะก็คือเนโกะ จะมีเด็กๆแล้วก็แมว จะมีเตียงโอ้โหอะไรอะไรเนี่ย ตู้เก็บขนมลูกอม ที่อาบน้ำอาหารแมวที่นอนน้องส้มๆกับแองกี้เบิร์ดแล้วก็ที่นั่งแมว แล้วก็ โต๊ะ แล้วก็ ที่กัน ไปชั้นล่างแล้วเราต้อง รีบๆ <laughs> แล้วก็ชั้นนี้ของแฮมสเตอร์ก็จะมี หมูแม่เหล็กแล้วก็ ที่เก็บของเสื้อผ้าก็ได้ มันก็ที่ใส่อาหารแล้วก็ ที่เรืองแสงเป็น กระเป๋าแล้วก็ ที่ตั้งอันนี้ก็กระเป๋า อันนี้ก็คือ ที่กวาดแล้ว อันนี้ก็คือ
แมท
แมท
เมติกเหรอ
แมตติแมนติก
แมทเลยนะ
แมตติแมนติก
แมทตินติแมนติก
ไม่ใช่ตีน
แมทอะไร
แมตติแมนติกติ
แมทติ
แมนติก นี่
แมนติก
นาฬิกาแล้วก็สกุชชี่เอามากั้นแล้วก็ร่ม
เอาไปเข้า
แล้วก็นี่สมุดแล้วก็ของเล่นของคุณหมึกถ้าเกิดใครอยากดูก็
ไปเอาหนังสือเร็ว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 
บอกได้ โอเค
ไปเอาหนังสือก่อนแมทติแมนติก
แล้วก็อันนี้ใครอยากดูก็บอกได้ใครอยากดูเพิ่มเติมก็บอกได้ โอเคบ๊ายบายด้านบนใครอยากดูก็บอกได้บ๊ายบาย